เที่ยวเซ็นทรัลเวิลด์ต้นคริสต์มาสท่านผู้ชม ต้นคริสต์มาสเซ็นทรัลเวิลด์ นี่ครับ สวยงามมากเลย โอ้โห เซ็นทรัลเวิลด์ของประเทศไทยทำไมคนมาเที่ยวเยอะขนาดนี้ ต้นคริสต์มาสสูงมากใหญ่มากกว่าที่อื่น เซ็นทรัลเวิลด์ นี่ครับ คนมาเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะมากทำไมครับคนมาเที่ยว เยอะขนาดนี้โอ้โห คนนับหมื่นคนเนี่ยมาเที่ยว สุดยอดมากเลย <laughs> นี่ครับ มาเจอยูทูบเบอร์ลาวท่านผู้ชมบ่าวแดงปากเซ สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดี
<laughs>
โอ้โหเจอเดี๋ยวเจอยูทูบเบอร์
บังเอิญบังเอิญ
ยูทูบเบอร์ชื่อดัง
<laughs> ยังไม่ดัง
สวยงามครับต้นคริสต์มาส
นี่ครับ ต้นคริสต์มาส
สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับนี่ตรงนี้
ใช่แล้วใช่แล้วใหญ่มากที่สุดด้วย ขออนุญาตนะครับเลาะก่อน
ครับ
ครับครับครับ มากับไฟเนี่ย
มาคนเดียว
อ๋อมาคนเดียวกัน
รอกันนะ
โอเคครับ ต้นคริสต์มาส ใหญ่มากสูงมากที่สุด นี่ครับพระเจ้าถ่ายรูปกันเยอะมากเลย โอ้โห ก็มีสาวๆหนุ่มๆนะครับมาถ่ายรูปกัน โอ้
ไม่โทรศัพท์มา
บอลมันยังเก่าอยู่ มีแต่สาวๆหนุ่มๆมาถ่ายรูปกันเยอะมากเลย นี่ครับ เซ็นทรัลเวิลด์นะครับเซ็นทรัลเวิลด์ คนมาเที่ยวกันเยอะมากเลย เสียงเพลงก็ไพเราะมากๆเลย แต่เขาเปิดหิมะตอนไหนก็ยังบ่ทันฮู้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ต้องดูก่อน รอชมก่อนเนาะ นี่ครับเขาเจ้าก็ถ่ายรูปกัน ต้องค่อยๆเดินนะครับเดินเร็วไม่ได้ คนเป็นหมื่นหมื่นคนเนี่ยมาเที่ยวกันเซ็นทรัลเวิลด์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ยิ่งเยอะมากๆเลย เนี่ยมองไปทางไหนก็มีแต่คน ถ่ายรูปกันเยอะมากเลย ก็ต่างชาติเยอะมากนะครับต่างชาติเยอะจริงๆ แต่ละคนก็มาเที่ยวไทยทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม คนใช้แรงงานจะส่วนน้อยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นต่างชาตินะครับ ต่างชาติมาเที่ยวกัน ตรงนี้ก็จะมีหม่องถ่ายรูปนะครับ นี่ นางฟ้าสวยๆงามๆ ก็จะมีเวทีการแสดงด้วยนะครับ นี่ครับคนเยอะมากจริงๆ
อยากไปดูตรงนู้นน่ะ
บ้าน ทำบ้านก็บ้านเหมือนสไตล์ฝรั่งนะครับ
ซื้อไปสามรอบ
มาดูการแสดงเขาเจ้าร้องเพลงเนาะร้องเพลงสากลนะครับ
I got boots and dorks, it's a glow. You want thingamabobs? I got 20. But who cares? No big deal. I want more. I wanna be where the people are. I wanna see them dancing, strolling along down a, what's the word again?
ร้องเพลงภาษา
Oh, street.
เพลงสากลเนาะ
Flipping your fins, you don't get too far. Legs are required for jumping, dancing, strolling along down a, what's the word again? Street. Up where they walk, up where they run, up where they stay all day in the sun. Wandering free, wish I could be part of that world. What would I give if I could live out of these waters?
อันนี้จะเป็นท่านผู้ชม คนดูนะครับ
What would I pay to spend a day warm on the sand? Like and they understand that they don't reprimand their daughters. Bright young woman, sick of swimming, ready to stand and ready to know what the people know. Ask them my questions and get some answers. What's a fire? What's when burn? What's it matter? What I learn? Love to explore the shore.
Out of the sea. Wish I could be part of that world.
ตบมือรัวๆให้เลยท่านผู้ชม สุดยอดมากจริงๆ